หลายคนสงสัยกันใช่ไหมคะว่า NMN มันช่วยในการฟื้นฟูระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงได้ยังไง นางมีวิจัยที่ทดลองกับหนูมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เพราะเซลล์ในร่างกายของหนูกับมนุษย์เนี่ยมันมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน นักวิจัยจึงนำหนูเพศเมียที่อายุเยอะแล้ว มาทำการทดลองแทนการทดลองในมนุษย์ไงล่ะคะ นางอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ เพราะอายุเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนที่อยากมีลูก คนที่มีภาวะผู้มีบุตรยากทุกคนคงเข้าใจดี เมื่อร่างกายของเราแก่ตัวลง ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายก็จะเสื่อมถอย ความสมบูรณ์ในภาวะเจริญพันธุ์ของเพศหญิงเนี่ยก็จะเริ่มลดลงในช่วงวัยกลางคนหรืออายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ยิ่งอายุมากขึ้น เซลล์ต่างๆในร่างกายก็อายุเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ ทำงานได้ไม่ดีเท่าที่เคย เซลล์ทำงานผิดปกติมากขึ้น รวมไปถึงเซลล์สืบพันธุ์ของเราก็เช่นเดียวกันนั่นแหละความผิดปกติที่เรากำลังพูดถึงนี้ มันรวมไปถึงความผิดปกติของการแสดงออกของยีน และความไม่แน่นอนของจีโนมด้วยนะ จีโนมก็คือข้อมูลทางพันธุกรรมทั้งหมดของสิ่งมีชีวิต หรือชุดของ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดที่บรรจุในนิวเคลียสของทุกๆเซลล์นั่นเอง เช่นเดียวกันค่ะ พอเราแก่ขึ้น โอโอไซต์ซึ่งเป็นเซลล์ที่พัฒนาไปเป็นเซลล์ไข่ของเราก็มีคุณภาพลดลงอย่างมีนัยสำคัญ คือมันจะลดลงเยอะมากจนน่าตกใจเลย โอโอไซต์เป็นเซลล์ที่มันถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ร่างกายผู้หญิงยังเป็นทารกในครรภ์และไม่มีการผลิตเพิ่มอีกแล้วนะ มีแค่ไหนก็แค่นั้น ซึ่งต่างจากเซลล์ร่างกายชนิดอื่นที่สามารถแทนที่ด้วยเซลล์ใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง พอโอโอไซต์ไม่มีคุณภาพ คราวนี้กระบวนการต่อต่อไปไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตของไข่การปฏิสนธิการพัฒนาการของ embryo ไม่มีประสิทธิภาพตามไปด้วย นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงแก่หรืออายุที่เพิ่มขึ้นของเราก็มีผลทำให้เราท้องยากขึ้น จำไว้นะคะว่ายิ่งเราแก่เซลล์ไข่ของเราก็จะยิ่งเสื่อมจนเป็นที่มาของภาวะมีบุตรยากยังไงล่ะคะ จากการศึกษาชิ้นใหม่ซึ่งทำการทดลองกับหนูที่ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Cell Report แสดงให้เห็นว่า NMN ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการเผาผลาญโคเอนไซม์ NAD plus มีผลให้โอโอไซต์หรือเซลล์ไข่กลับมามีประสิทธิภาพ รวมไปถึงพัฒนาการของ embryo หรือตัวอ่อนได้ดีขึ้น และนี่คือเหตุผลที่ NMN สามารถช่วยฟื้นฟูภาวะเจริญพันธุ์ของผู้หญิงได้นั่นเอง นักวิจัยได้ทำการทดลองโดยผสม NMN ในน้ำดื่มปริมาณ สอง กรัมต่อลิตร ให้หนูเพศเมียอายุ สิบสอง เดือนกินเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ พบว่า NMN ช่วยจัดเรียงโครโมโซมในโอโอไซต์ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของโอโอไซต์เนี่ยก็ยาวขึ้น และเขายังพบว่าหนูพวกนี้มีประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์ที่สูงขึ้นด้วย ทั้งด้านระยะเวลาการรอคอยให้ตั้งครรภ์ที่สั้นลง อัตราการเกิดลูกของหนูมีมากขึ้น จากงานวิจัยนี้เขาพบสรุปได้เลยนะคะว่าคุณภาพของ โอโอไซต์ที่ลดลงนั้นมีความสัมพันธ์กับอายุที่เพิ่มขึ้น และระดับ NAD พลัส ที่ลดลง ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถลดอายุได้ แต่เราก็สามารถรักษาได้ด้วยการเพิ่มระดับ NAD พลัส ในร่างกายให้มากขึ้นนะคะ ด้วยการทาน NMN เข้าไป ง่ายๆแค่นี้เอง เพราะ NMN เป็นสารตั้งต้นที่ผ่านกระบวนการเผาผลาญจนกลายมาเป็น NAD พลัส ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเป็นสาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แม้จะอายุเยอะแล้วก็ตาม อยากรู้กันไหมล่ะคะว่า NAD พลัส คืออะไร NAD พลัส เป็นโคเอนไซม์ที่มีหน้าที่สำคัญต่อการทำงานของเซลล์เกือบทุกเซลล์ และมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของห่วงโซ่การขนส่งอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นกลไกการผลิตพลังงานภายในเซลล์หลัก เห็นไหมล่ะว่า NAD พลัส เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการขับเคลื่อนการทำงานของเซลล์ให้เป็นปกติเลยก็ว่าได้นักวิจัยเขาได้ทำการวัดระดับ NAD พลัส ในเซลล์ไข่ของหนูแต่ละเซลล์พบว่าระดับของ NAD พลัส ในเซลล์ไข่นั้นต่ำกว่าในเนื้อเยื่อรอบๆเซลล์ เขาคิดว่ามันน่าจะเกิดจากอายุของเซลล์ไข่ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเกิดการไมโอซิสหรือการแบ่งเซลล์ที่เป็นผลมาจากการทำงานของเซลล์สืบพันธุ์ เขาพบว่าใน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซลล์ไข่ของหนูที่มีอายุมากนั้น มักจะมีความบกพร่องที่รุนแรงในการพัฒนาตัวอ่อนและการแบ่งโครโมโซมในระยะแรกที่เรียกว่า First Meiotic Division และนี่เป็นสิ่งที่นำไปสู่การเกิดโรคทางพันธุกรรม Aneuploidy ซึ่งเป็นความผิดปกติของจำนวนโครโมโซมภายในเซลล์เป็นภาวะที่ในเซลล์มีจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่าปกติ โรค Aneuploidy ที่เกิดขึ้นในเซลล์ไข่เนี่ยอาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบกพร่องทางสติปัญญาของทารกในครรภ์ ดาวน์ซินโดรม หัวใจพิการแต่กำเนิด ต่อมไทรอยด์บกพร่อง ปัญหาระบบทางเดินอาหารเช่นภาวะลำไส้เล็กอุดตันเป็นต้น อย่าคิดว่าสาร NAD พลัส แค่ตัวเดียวจะไม่มีผลมากมายต่อร่างกายลูกของเรานะ มันเป็นค่ะ ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นปัญหาใหญ่มากด้วย นักวิจัยประสบความสำเร็จในการใช้ NMN ในรูปแบบอาหารเสริมเพื่อเพิ่มระดับ NAD พลัส ในร่างกายแล้วนะคะ เขาได้อธิบายถึงผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลองว่ามันคือ การช่วยชีวิตของภาวะเจริญพันธุ์ในหนูที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยก็คืออัตราการตกไข่และอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้น การเพิ่มระดับ เอ็น เอ็ม เอ็น ให้กับตัวอ่อนที่กำลังพัฒนาจะช่วยเพิ่มจำนวนเซลล์บลาสโตซิสให้มากขึ้น ซึ่งมันเป็นตัวบ่งบอกถึงความสำเร็จในการปลูกถ่ายในกระบวนการ ไอ วี เอฟ นั่นเองล่ะค่ะ และมันก็จะลดการเกิดข้อบกพร่องในการแบ่งเซลล์ รวมไปถึงลดโอกาสการแท้งบุตรนี่เป็นข่าวดีของผู้มีบุตรยากเลยนะ เพราะมันทำให้เห็นว่าเรายังมีโอกาสในการปรับปรุงเซลล์ไข่ของเราได้ แม้เราจะอายุเยอะแล้ว ความหวังดูจะริบหรี่แล้วก็ตาม แค่ทาน เอ็น เอ็ม เอ็น เสริมเข้าไป เพื่อกระตุ้นการสร้าง เอ็น เอ ดี พลัส โอกาสการมีลูกก็อาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะไม่เพียงแค่นั้นนะ นักวิจัยเขามองลึกเข้าไปกว่านั้นอีก คือพวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าถ้าแม่ได้รับ เอ็น เอ็ม เอ็น เข้าไปแล้วจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและพัฒนาการของรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยไหม เขาเลยทำการทดลองเพิ่มเติมอีก โดยให้หนูเพศเมียกินน้ำผสม เอ็น เอ็ม เอ็น ปริมาณ สอง กรัมต่อลิตร ตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์ ช่วงตั้งครรภ์ แล้วก็ช่วงให้นม พบว่ามันไม่อันตราย และอาจช่วยส่งเสริมสุขภาพของลูกหลานรุ่นต่อไปได้ด้วยนะ นอกจากนั้นนักวิจัยได้มีการทดสอบถึงระดับเซอร์ทูอีนด้วยนะคะ เซอร์ทูอีนก็คือกลุ่มยีนที่มีหน้าที่ควบคุมการแก่ตัวของเซลล์ในร่างกาย ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน คือ เซิร์ช วัน จนถึง เซิร์ช เซเว่น เซอร์ทูอีน มันเป็นตัวยับยั้งโมเลกุลขนาดเล็กอย่างเซอร์ตินอลและสปริโตไมซิน ซึ่งมีผลต่อความบกพร่องในการเจริญเติบโตของ embryo และทำให้จำนวนเซลล์ของ embryo ลดลง นักวิจัยต้องการตรวจสอบว่าจากการทดลองที่ไข่มีคุณภาพมากขึ้นเนี่ย มันเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงของระดับ เอ็น เอ ดี พลัส หรือระดับเซอร์ทูอินกันแน่นะ พวกเขาได้ทำการควบคุมระดับเซอร์ทูอินในหนู ด้วยวิธีการดัดแปลงพันธุกรรมของ เซิร์ช ทู และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายของหนูเหล่านั้นเกิดขึ้นจาก เอ็น เอ ดี พลัส เป็นส่วนใหญ่เลย ส่วนการควบคุม เซิร์ช ทู ไม่มีผลกระทบต่อคุณภาพของไข่ค่ะ ยังไงก็ตาม นี่เป็นการทดสอบในหนูอายุน้อยเท่านั้นนะ คงต้องทำการศึกษากันต่อว่ามันจะแตกต่างกันไหมถ้าหากเปลี่ยนการทดสอบในหนูที่มีอายุเยอะ ในอนาคตคงมีงานวิจัยที่ชี้ชัดมากขึ้นกว่านี้ แพร่หลายมากกว่านี้แน่นอน งานวิจัยนี้ช่วยให้เรามองเห็นโอกาสในการเพิ่มการตั้งครรภ์ทั้งแบบธรรมชาติและด้วยวิธีผสมเทียมอย่าง ไอ วี เอฟ มากขึ้น เพราะเมื่อคุณภาพของไข่ของเราดีขึ้น แค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้หญิงที่มีบุตรยากอย่างเราแล้วล่ะ เอ็น เอ็ม เอ็น เป็นความหวังใหม่ของเราเลยนะคะ สู้ๆค่ะ